ถั่วแระน้ำตาไหล จัดงานที่ร้าน โรเบิร์ตมา เมียขนลุก บอลปล่อยเลขอีกล็อต เจ็ดวันมีแต่เรื่องปาฏิหาริย์ ถั่วแระเชิญยิ้มและตุ่นภรรยา จัดงานที่ร้านของตัวเอง ซึ่งปกติโรเบิร์ต สายควันจะมาทุกครั้ง ล่าสุดบอลเชิญยิ้มไปร่วมงาน กำลังไลฟ์สดกันอยู่ ตุ่นภรรยาของถั่วแระบอกขนลุก ตัวเองกำลังไลฟ์สดอยู่ดีๆ รูปหน้าศพโรเบิร์ตเด้งขึ้นมาหน้าจอ ทั้งที่ไม่ได้เปิด โดยบอลเผยว่าเขาคงอยากมาด้วย เพราะปกติเขามาตลอด ก่อนที่ถั่วแระจะเปิดใจถึงดวงวิญญาณโรเบิร์ตว่าที่วัดตัวเองอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรจากโรเบิร์ต เพราะบอลเชิญยิ้มและบริษัทฮาไม่จำกัดเป็นเจ้าภาพ เราอยู่เบื้องหลังตรงไหน ทำอะไรเพื่อนสนิทมิตรสหายรู้หมด อะไรที่เราทำได้เราก็ทำ อยากบอกโรเบิร์ตว่าพี่ตุ่นครอบครัวนี้เทใจให้โรเบิร์ตมาก และยังมีคนอยู่เบื้องหลังมากกว่าอีก โรเบิร์ตเท่านั้นที่รู้ ถ้ามีโอกาสไปตอบแทนเขา ถั่วแระเสียงสั่นเครือน้ำตาไหลเผยด้วยว่า ขอโรเบิร์ตอย่าเป็นห่วง ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปให้ถึงพระศรีอาริ ใครจะว่ากล่าวอะไรก็แล้วแต่ เดินไปให้ถึงจุดหมาย ทุกสิ่งมันปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวันในเจ็ดวันที่ผ่านมา ให้สัมภาษณ์อยู่ดีๆ ไฟมีเจ็ดแปดดวง อยู่ดีๆมีดวงไฟสั่น แล้วยังเมื่อกี้อีก ไม่ว่าเกิดอะไร โรเบิร์ตจะอยู่ข้างบอลและพี่ตุ่นตลอด ขอบใจที่มาให้กับเราตลอด ด้านตุ่นเผยว่า ปกติโรเบิร์ตจะมางานที่ร้านตัวเองทุกครั้ง เมื่อกี้ก็ขนลุก เพราะไลฟ์อยู่แล้วรูปของเขาเด้งขึ้นมาเอง ส่วนตอนวันสุดท้าย เอาอาหารไปให้เขาก็มีกลิ่นมา ขณะที่บอลย้ำว่าเลข หนึ่งเก้าศูนย์แปด วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ ตัวเองจะไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ ไปตามดูผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จะมีตัวเลขเปิดเผยมาอีก ที่เราจะปล่อยตัวเลขมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กองสลากกำลังตามตัวผมแล้ว ถ้าใครถูกทำบุญให้โรเบิร์ต ไพฑูรย์พุ่มรัตน์ และถ้าผมถูกหวย ผมจะสร้างหุ่นโรเบิร์ตที่วัดสุทธิสะอาด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ